หนึ่ง
Three
สองสาม
four หนูรวยแล้วนะครับ
ผมมีเงินเติมเกมแปดสิบเกมรวยแล้วครับ
ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามหรือ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะครับ
พี่เกดรู้ไหมว่าจะถึงเทศกาลตรุษจีนแล้วนะ
ใช่ใช่ตรุษจีนก็คือ Chinese New Year พี่นันตรุษจีนนี้เรามีภารกิจไปตามหาอั่งเปา
พี่เกดรู้ไหมว่าก่อนที่เราจะได้อั่งเปาอ่ะเราต้องไปซื้อส้มก่อนนะ
ใช่ครับ ถ้าเราซื้อส้มเสร็จเราจะเอาส้มไปไหว้พรผู้ใหญ่
ใช่ใช่เพราะว่าความหมายของส้มก็คือความมั่งคั่งร่ำรวยและเงินทองเราไป
เราไปซื้อส้มกันดีกว่า
นี่เป็นส้มไซส์เล็กนะคะแต่นี่คือส้มไซส์ใหญ่นะคะ
อันคือส้มอะไร
โหนันๆเลือกอันไหนสวยๆมีไหมเออลูกนี้สวยนะเจอเจอไหมครับสวยๆเอาสิใส่ถุง
เจอ
ของที่เก็ตครบแล้วเหลือของพี่แค่สองลูก
นะครับ
ได้ส้มมาแล้วนะครับ ส้มสวยมากเลย
ตอนนี้เรามาถึงที่รีแม็กไทยแลนด์แล้วนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปอวยพรผู้ใหญ่แล้วนะครับ
แล้วเดี๋ยวดูว่าเราจะได้อั่งเปากันกี่บาท ทิเกตพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ ไปกันเลย
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาอวยพรให้แม่อินนะคะ
ครับขอบคุณมากครับอวยพรว่าอะไรเอ่ย
กงฉีฟ้าใช้
พูดดังๆครับ
หง กงฉีฟ้าใช้หงเปาหนาไหล
โอ้ยเยี่ยวหงเปาหนาไหลด้วยใช่ไหมครับนันๆว่าไงครับอวยพรว่าไงครับ
ลืมแล้วอ่ะ
<laughs>
อ้าวลืมแล้ว
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ซื่ออยู่ยี่ซิงเหนียนฟ้าฉาย
อ้าว谢谢อ้าวหงเปา对吗你们要红包对吗
ด้วย
要红包啊给红包给 ticket
หนูเป็น master กับผู้ทดสอบ
你要怎么说？给红包要怎么说？
谢谢
啊啊，这个你的红包
หนูเป็นแมส หนูเป็น master
怎么说？
เจ๊
อ้าว
พี่ธนันรู้จักหงเปาไหม
รู้จักสิ นี่ไงของเบาคือช่องสีแดงแบบนี้ก็คือแต๊ะเอีย
แต่เราไปอวยพรพ่อเอกันนะครับ เราไปกันเลย เอ้ย
อ้าวทำอะไรกัน
ครับวันนี้เรามาอวยพรพ่อเอครับ
อ๋ออวยพรใช่ไหมเอาอวยพรต้องมีแจกซองอั่งเปาด้วยนะอ่า
ขอบคุณครับ
อ่าอ่าทิเกต
ขอบคุณครับเช่เช่
เอเก่งมาก
เดี๋ยวเราจะไปอวยพรอิชลีกันนะครับกงสีว่าใช้ของเปาหน่อย
ครับ
ขอให้อิชลีเป็นคนสุขขอให้เป็นสุขภาพแข็งแรงครับกงฉีฟาไฉของเปานาหลาย
ขอบคุณครับหงเปาหนาหลายอ่ะหงเปาไปลูกเอ๊ ไหนหอมแก้มหน่อยทีนึง อืม เอ๊
เดี๋ยวเราจะไปบ้านจิ๋วๆกับมีแอนแล้วนะครับวันตรุษจีนต้องพูดเพราะๆนะคะห้ามพูดไม่สุภาพนะคะ
นี่เราเข้ามาถึงบ้านจิ๋วๆกับบีแอนกันแล้วนะครับ
เราไปอวยพรจิ๋วๆกับบีแอนกันเลย จิ๋วๆแอนแล้วมาค่ะ
เอาใครก่อน
ทิเก็ต
ทิเก็ต
โอเค พูดว่าไงครับ
กงฉีฟาไฉของเรานะ
โอเคตุยตุยตุย
ค่ะ ว่าไงคะ
กงฉีฟาไฉของเรานะหลาย
โอเค good job
ครับ
อ้าว
ซิงเหนียนค่อยเลิกของเปาหนาละ
โอเคโอเคนี่นี่นี่
ซิงเหนียนค่อยเลิกของเปาหนาหลายครับ
โอเคค่ะ
เฮ้ย
ขอให้ป้านาสุขภาพแข็งแรงครับกงฉีฟาไฉของเปานาหลาย
来红包拿来，交过来。OK。
ขอบคุณครับ
ขอให้มามีสุขภาพดีๆ อายุยืนยาวรวยๆนะครับ
ครับ
ขอให้อินิกกี้กับน้าแซมมีเงินเยอะๆ รวยๆ ปังๆ นะคะ
โอเคอ่าขอบคุณครับอ้าวของนันๆคืออันนี้ครับ
อ่า
แล้วก็ที่เก็บได้ไหมครับ
ขอให้ป๊าป๊ามามีสุขภาพแข็งแรง
เฮงเฮง
เฮงๆรวยๆด้วยนะคะ
อ๋อเฮงๆเลยครับนี่ไงชื่อทิเก็ตพอดีเลยนะ
อ่า
ทิเก็ตขอบคุณครับหรือยัง
ครับอ่านเป็นป๊าป๊า
อ่านว่าไงครับ
อีกอที่กอเอตอเก็ต
อ่า
โอเค
อ้าวเราได้ซองมาครบแล้วนะครับโอเคไหมครับทำอะไรครับที่เกตครับ เฮ้ยมีเขามันยังไม่ขาดเลย อ้าวที่เกตนับก่อนที่เกตมีกี่ซองครับนันๆนับสิ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
seven
ของที่เกตมี
seven
เจ็ดนะครับ
เจ็ดครับ
เจ็ดเหมือนกันอ่าเจ็ดเหมือนกันคราวนี้นับดูนะครับเดี๋ยวมันนับดูนะครับ
What are you doing, Daddy?
อ่านับไงครับนับไง
นับเงิน
We are going to count
หนึ่งพัน
อ่าของนันๆใบแรกมาแล้วนะครับหนึ่งพันอ่านับแล้วเราไว้ตรงนี้นะครับ นันนะครับนันๆวางไว้ก่อนของที่เกตนับเลย
เสร็จแล้วซองเปล่าไว้ตรงนี้ ซอง
หนึ่ง
ไปเลย
เปล่า
วัน
ไปช่วยอ่ะ เจ็ด
ของผมใบที่ของ
หนึ่งพันครับ หนึ่งพันครับ
ใบที่สองของผมก็หนึ่งพันเหมือนกัน
วางไว้ก่อนนับเสร็จแล้ววางไว้ตรงนี้หนึ่งพันนะครับโอ้โหของที่เกตก็หนึ่งพันนะครับ
ผมเก็บไว้ที่ซองเปล่า
ใบต่อไปครับ
ใครมีเยอะกว่าคนนั้นชนะเหรอ
นันนั้นใบต่อไปอยู่ไหนนี่ของนันนั้นมาสองพันแล้วเหรอที่
ใบต่อไป ใช่
ซองต่อไปเลยเร็วๆ ซองต่อไป หนึ่งพันรวมกันเป็นสองพันครับสองพัน
หนึ่งพันสองพันค่ะ สามพันค่ะ
สามพันเอาวางเลยครับสามพันครับที่เกตมาไหม
สามพัน
เฮ้ยไม่มีหลายใบแล้วนี้ไปนะ
โอ้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งพันครับ
ยา
ที่เกตได้สามพันแล้วนะครับนันนันสามพันยัง
สามพันแล้ว
สามพันแล้ว
ก็เลย
เกตซองต่อไปครับ
หนึ่ง สอง
เอาสิเอาสิ
อันนี้อ่ะ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หนึ่งพัน
หนึ่งพัน
ที่เกต อ่าที่เกตก็หนึ่งพันแล้วนะครับ
สี่พัน
นันนันได้กี่พันแล้วครับ
คิดว่าจะได้เจ็ดพัน
สามสี่พันครับ
สี่พันนะที่เกตก็สี่พันเหมือนกันแล้วนะครับเอาซองต่อไปครับที่เกตครับ
ซองต่อไปอันนี้ของใครก็ไม่รู้
ดึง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 
อันนี้ก็ได้เยอะเหมือนกัน
หนึ่งพันครับ
ย่า
หนึ่งพันที่เกตได้เป็นห้าพันแล้วนะครับนันๆได้เท่าไหร่แล้วลูก
ยังไม่ถึงครับยังไม่ถึงห้าพันจะถึงแล้วครับ
สุดท้ายแล้ว
ไหนนะแซมดูดิ
ครบห้าพันแล้ว
หนึ่งสอง สามอันนี้สี่พันใช่ไหม
หนึ่ง
ห้าพันแล้วครับของนันๆครับห้าพันวางไว้ลูกไม่ต้องเดี๋ยวเราไม่รู้ว่าเราได้เท่าไหร่
สามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ
หนึ่งพันอีกแล้วครับ
ก็เออของพี่เลยแค่สองใบ
ของที่เกตตอนนี้ได้หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งพันครับ
ที่เกตได้หกพันแล้วนะครับ
ผมได้หกพันแล้วครับ
นานๆก็หกพันครับเหลืออีกหนึ่งซองไหมหมดยัง
ของผมเลยแค่สองสุดท้ายครับ
เอาซองสุดท้ายที่เกตมา
กับเรา
หนึ่ง
ห้าร้อย
เฮ้ยมีสองใบนะ
หนึ่งพั
ห้าร้อยบวกห้าร้อยได้
น หนึ่งพั
หนึ่งพั
น
น อ้าวสรุปก็คือนันๆได้ทั้งหมด
เจ็ดพันบาท
เจ็ดพัน บาทที่เกตได้ทั้งหมด
เจ็ดพันบาท
อ่าเจ็ดพัน บาทเหมือนกันนะครับอ่าถ้าใครชอบคลิปของเราอย่าลืมอะไรนะครับ
อย่าลืมกดติดตามหรือ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะครับ
กดไลค์และกดติดตามด้วยนะคะ
อ่าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย นี่เป็นการรับอั่งเปา
สี่
รับเยอะจนเป้าทะลุครับทะลุเป้า
เป้าจะรู้อะไร
ทะลุเป้าไปเลยอะ
เก้า
ต้องรับอั่งเปา
สิบ
เพราะว่ารับอั่งเปาเยอะใช่ไหมทะลุเป้าหรือเปล่า
สาม
เกียรทะลุเป้าไหม
สี่
คือเป้าเอ้ย
เป้าหรือเป้าทะลุ
หนึ่ง หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
เยี่ยมเยี่ยม
นับดีๆ
ผมมีเงินเติมเกมแปดสิบเกมบวกอีกหนึ่งหมื่นนี่รวยแล้วครับ
หนูรวยแล้วนะคะ
โอ้โหเลยดู
เย้ อีกแล้ว